ทายาทไอน์สไตน์ตัวจริงโผล่ให้กำลังใจจิ๊บศศิกานต์ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลข สิบหก คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่มใส่ใจเขาได้มีการเปิดตัวผู้ว่ากทมอย่างคุณจิ๊บศศิกานต์นะครับก็มีการชูนโยบายในเรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนในกรุงเทพนะฮะเรื่องของ ซี ซี ที วี ทางเท้านะครับการติดไฟทั่วกรุงเทพเพื่อความปลอดภัยของคนกรุงเทพนะฮะแต่อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับก็คือคุณมาร์คไอน์สไตน์นะครับที่โผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์คุณจิ๊บศศิกานต์นะฮะโดยคุณมาร์คเองเนี่ยเขาก็เป็นทายาทของไอน์สไตน์โดยตรงโดยเชื้อสายนะครับรวมถึงยังเป็นนักวิเคราะห์เรื่องเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงอีกด้วยนะฮะซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะฮะตอนที่ดรเอสุชัชวีนะครับเขาได้มีการบอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนกับอาจารย์ที่เป็นเชื้อสายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จริงๆนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีเชื้อสายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นการเข้าใจผิดกันนั่นแหละฮะแต่ว่าในงานแถลงข่าวเปิดตัวคุณจิ๊บเนี่ยทางมาร์คไอน์สไตน์นะครับทายาทไอน์สไตน์ตัวจริงเนี่ยได้มาร่วมให้กำลังใจคุณจิ๊บนะครับซึ่งทั้งสองเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่ตลอดนะฮะและทางคุณมาร์คเองก็ยืนยันนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นทายาทเป็นเชื้อสายของไอน์สไตน์จริงๆนะครับเอ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้นะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ